คุยโขมงบ่าย 3 โมง
นายกย้ำไม่เคยก้าวก่ายปมขอตำแหน่งผู้กำกับวิโรจน์ก้าวไกลเตรียมตั้งกระทู้ถาม 1 ธันวาคมนี้มหาดไทยเปิดระบบรับลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบ พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาหลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีทั้งข่าวร้ายๆและก็ข่าวดีเรื่องของหนี้สินนะครับคุณเลชานี่นะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับที่เป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรก็แล้วแต่ครับ เตรียมฟังให้ดีนะว่าจะหาวิธีการช่องทางได้อย่างไรบ้างสำหรับการที่จะว่านำไปสู่การแก้ปัญหาหนี้ แต่ข่าวด่วนจริงๆนะครับก็คือว่าช่วง 13:41 น.ที่ผ่านมานี้ นี่นะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ
อ้าว
ที่โรงแรมพาราไดซ์ซอยเพชรบุรี 19 ครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุและปรากฏว่ามีคนติดดาดฟ้าอยู่ 4 คนครับตอนนี้นี่นะเหตุการณ์นะครับเพิ่งเกิดขึ้นประมาณ1
โอ้
ชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเผื่อพี่น้องประชาชนเดินทางผ่านเพชรบุรีตัดใหม่นะครับถ้า
เลี่ยงได้เลี่ยง
นะรถราติดก็ได้รู้นะครับว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศแห้งนะคะเพลิงไหม้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะเรื่องของไฟอารมณ์ก็มีคุณสุวิทย์
ครับ ครับโอ้มีทุกวันครับมีทุกวัน
ทั้งนักเรียนทั้งคนรักทั้งครอบครัวค่ะวันนี้มีข่าวเศร้าข่าวยิงกันข่าวฆ่ากันก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ
รวมทั้งข่าวอื่นๆที่จะมาเป็นอุทาหรณ์กันด้วยค่ะตำรวจบอกว่าเป็นอาชญากรจริงๆแหละเป็นขบวนการค่ะมีการวางแผนมีห้องบัญชาการนะ
ครับ อืม ครับ นั่นแหละครับ
แล้วใครตายก็เอาภาพมาติดค่ะว่าเนี่ยเราทำเพื่อเขาเราทำเพื่อพี่เราทำเพื่อน้องก็ต้องแก้แค้นกันต่อไปที่น่ากลัวที่สุดคือไม่ได้มีองค์กรเดียวค่ะ
ครับ ครับโอ
ตำรวจบอกว่าน่าจะมีเยอะในหลายสถาบันถึงแม้ว่าสถาบันจะออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ศิษย์เก่าด้วยไม่ใช่ศิษย์ปัจจุบันด้วยคือใครก็ไม่รู้ที่ถูกไล่ออกลาออกไปหรือว่ามาสมัครเรียนเฉยๆเพื่อที่จะเอาเข็มเอาเครื่องแบบไปเบ่งไปอวดแล้วก็ไปสร้างคุณค่ากันในทางสังคมของพวกเขานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เห็นแล้วค่ะว่ามีการวางแผน
้ ครับ ครับ ครับ
มีท่อน้ำเลี้ยงมีการทำแบบทุกอย่างให้มันเสมือนจริงและตั้งรับไว้แล้วว่าตำรวจจับจะทำยังไงอย่างเช่น
ครับ ครับ
รถที่ใช้ก่อเหตุค่ะตอนแรกเป็นสีนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งได้จนตำรวจหาไม่เจอแต่ตำรวจไทยเก่งอยู่แล้วค่ะไปดูการเปลี่ยนสีรถกันค่ะนี่เป็นมิติใหม่แห่งการก่ออาชญากรรมเลยนี่
ครับ โอ้ครับ
รถสีอะไรตอนแรกรถสีน้ำเงินใช่ไหมเอาไปจอดค่ะเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆตำรวจเขาไล่ทางกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับ
ในกรณีการตามหาคนที่ยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนี่แหละไล่ไปไล่ไปอ้าวมอเตอร์ไซค์หายค่ะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ที่รูปพรรณสันฐานเป็นแบบที่ตำรวจเห็น ในกล้องวงจรปิดค่อยๆหายไปสีเปลี่ยนเฉยเลยจากการพูดคุยถามชาวบ้านที่โคกช้างบางไทรพระนครศรีอยุธยานะคะก็บอกว่าชาวบ้านเขาเห็นว่าเนี่ยเปลี่ยนทั้งเสื้อ
เออ เออ อืมครับ
ทั้งหมวกทั้งมอเตอร์ไซค์ค่ะนี่ถ้าเราไม่รู้นะก็ไม่รู้หรอกว่าใช่จริงๆแต่คนนะคนเดิมนะคุณสุวิทย์มอเตอร์ไซค์ก็คันเดิมเห็นไหมทำกันขนาดนี้พฤติกรรมของบุคคลตามที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมเสื้อผ้าและหมวกกันน็อกปิดตัวตนมีพฤติกรรมที่ผิดปกติอยู่แล้ว
โอ้ อืม โอ้ ครับ อืมครับ
แต่มันไม่สามารถที่จะโยงไปถึงคนที่ก่อเหตุได้เลยเพราะว่าเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ดูสิ วางแผนกันขนาดนี้นะคะเปลี่ยนตรงไหนตำรวจไทยก็เก่งจริงๆไปค้นดูด้วยว่านี่ไงจุดที่พ่นสี
ครับ อา
มีสีแดงกับสีน้ำเงินเป็นกระป๋องตกอยู่ค่ะ
อืม
ที่หญ้ารกร้างมีรอยสีที่พ่นติดหญ้าอยู่อีกตอนนี้ก็จับได้กันหมดแล้วนะคะเลยประสานให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปดูว่านี่ใช่ไหมเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ก็เข้าไปเนี่ยเขี่ยหญ้ากันเลยทีเดียวโอ้โหจริงด้วยคุณสุวิทย์ดูสิ
ครับ เออ อืม ครับ อืม อืมครับโอ
คิดกันขนาด้นี้เลยค่ะต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะคะบุกทลายองค์กรอาชญากรรมนี้จับผู้ต้องหามาได้
สีครับ อา
8-9 คนเมื่อวานนี้แล้วก็มาวิเคราะห์พยานหลักฐานนำไปสู่การหาจุดพ่นสีแล้วก็สอดคล้องจริงๆกับพยานหลักฐานที่ได้จากการตรวจค้นเซฟเฮาส์
อืมครับ อา อื
เมื่อสักครู่นี้ที่ซอยวงสว่าง
มครับ
19 ประชาชื่นกรุงเทพค่ะทำกันขนาดนี้ล่ะค่ะ
โอ้
โอ้โหนี่เรารายงานข่าวอาชญากรไม่ว่าจะข้ามชาติหรือในประเทศเนี่ยยังไม่ซับซ้อนขนาดนี้นี่คิดเยอะนะคะเนี่ย
อืมครับ เออนะ โอ้ครับเนี่ย
โอ้ production ใหญ่มากอะค่ะ
เออหากินกับความตายของมนุษย์ครับไม่รู้ว่าคิดได้อย่างไรนี่นะ
ใช่
อ้าวหลังจากที่ว่าเหตุการณ์นะครับก็คือว่าจับได้ผู้ต้องหาบางส่วนแล้ว พ่อแม่น้องหยอดนะครับเป็นยังไงบ้างโอ้ยแม่น้องหยอดนะครับวันนี้พูดดีมาก
ว่าไงอะ ค่ะ โอ้ยกนิ้วให้
อยากให้ผู้ชมนะครับได้ชมภาพข่าวที่ วัดสุวรรณรัตนารามนะครับหรือวัดแครายที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
โถ
นี่มีการตั้งสวดอภิธรรมศพน้องธนสรหรือน้องหยอดห้องสวัสดิ์อายุ 19 ปีนะครับนักศึกษาอุเทนถวายที่ถูกลูกหลงยิงตายวันนั้นแหละครับที่จำภาพข่าวนี่นะนี่ครับวันนี้คุณแม่พรพิมลจำเมืองนะครับแม่ของน้องหยอดบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวตำรวจได้มีการจับกุมแก๊งที่ว่านี้ได้แล้วนะรู้สึกว่าโล่งอกครับแล้วก็คิดว่าน้องหยอดนั้นได้รับความยุติธรรมแล้วยุติธรรมอันนึงนะครับก็คือว่าสิ่งที่บอกว่าลูกเป็นคนนักเลงเหรอไม่ใช่ลูกเป็นคนบริสุทธิ์สุดท้ายนะครับก็ตกเป็นเหยื่อของเงื้อมมือคนแบบนั้น เอาล่ะคุณแม่วันนี้พูดเลยนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนทุกคนด้วยโดยเฉพาะอุเทนถวายมาช่วยดูแลน้องหยอดทุกคืนส่วนผู้ต้องหานะครับที่ถูกจับได้ถ้าจะมาขอคำมาน้องหยอดนะไม่ต้องมา
ได้ไหม อ้าว
อย่ามาเลย แต่คุณแม่บอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ ทำให้มองว่าตอนนี้สังคมไทยนี่แย่มากครับ นี่นะไปไหนก็แล้วแต่นะครับอันตรายรอบด้านมันอยู่ยากเพราะอะไรครับเพราะว่ากฎหมายประเทศไทยอ่อนแอมาก ไม่เด็ดขาดเลยนะครับนี่นะคุณแม่บอกกันนะครับว่ากฎหมายในประเทศไทยนั้นผู้กระทำผิดนะครับถ้าเป็นเยาวชนก็อ้าวไม่ต้องติดคุกติดตารางหรือลงโทษก็คือเบาอยู่แล้วแต่พอเป็นนะครับอายุมากหน่อยก็ติดคุกไปแล้วสุดท้ายก็คือว่าเอาเดี๋ยวก็พ้นโทษเดี๋ยวก็ลดโทษเดี๋ยวก็ออกมามักจะทำความผิดคุณแม่นะครับว่าประเทศไทยนั้นต้องมีการพิจารณาแก้กฎหมายนะครับก็คือว่าให้หนักขึ้นหรือกฎหมายก็หนักอยู่แล้วแต่กฎหมายต้องเด็ดขาดอ่อนไม่ได้ถ้าอ่อนเมื่อไรครับบ้านเมืองก็ไม่มีหน้าอยู่แบบนี้ผู้บริสุทธิ์ลูกตนเองนะครับจะเป็นคนสุดท้ายเหรอไม่ใช่ละครับอาจจะเป็นคนอื่นอีกก็ได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนนี้สังคมกำลังป่วยหนักคุณแม่บอกว่ากฎหมาย ต้องเด็ดขาดมากกว่านี้ครับไม่อย่างนั้นคนร้ายก็ลอยนวลด้วยครับ
นี่ก็จากอ้อมอกแม่ไปโรงเรียนนะคะเนี่ยไม่ได้ไปรบไปเรียนหนังสือที่วิทยาลัยนะคะวิทยาลัยหรือโรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ก็ต้องปลอดภัยต้องอบอุ่นแต่แหมมันอันตรายเหลือเกินค่ะจากกรณีครูเจี๊ยบน้องหยอดไปถึงน้องผู้บ้าง
ครับ ครับ ครับ
น้องผู้วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะคะ
ครับ เทคนิคครับ
ตอนนี้เนี่ยจับตัวได้คนหนึ่งแล้วชื่อว่านายยีนอายุ
ได้ 2 คนแล้วนะครับได้2
22 ปี
คนละ
ได้ 2คนนะคะแล้วกำลังตามล่าคนที่3แต่นายยีนเนี่ยค่ะเป็นบุคคลสำคัญเลยเพราะว่าตำรวจสน.ดุสิตคุมตัวไว้แล้วอยากจะรู้ถามแทนคนไทยทั้งประเทศว่ายีนไปยิงเขาทำไมเนี่ยนายยีนก็มาให้คำตอบค่ะว่าผมไม่ได้จะยิงก่อนผมถูกแทงวันนั้นเขาแทงผมก่อนเพื่อนผมน่ะที่โดนจับด้วยกันก็เลยยิงออกไปนายออฟกับนายยีนนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ก่อเหตุนะคะตอนนี้ให้การปฏิเสธไม่ได้หรอกแต่ก็อยากจะพูดอยู่คำเดียวค่ะว่าอยากขอโทษแม่
เหลือคนที่3 ครับ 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 ครับ
แต่ไม่รู้แม่ใครค่ะผู้สื่อข่าวก็ลืมถามต่อว่าจะขอโทษแม่ผู้เสียชีวิตหรือว่าแม่เรากันแน่ก็โดนลากตัวไปซะก่อนนะคะเหตุการณ์นี้ก็ตอนนี้โดนสอบสวนอยู่ที่สน.ดุสิตทางด้านผู้กำกับสน.ดุสิตก็บอกว่าก็ต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งออฟและยีนนะคะไปฝากขังที่ถนนรัชดาภิเษกส่วนจะให้ประกันหรือเปล่าต้องคิดเยอะหน่อยคุณสุวิทย์เพราะว่าพรรคพวกก็เยอะตอนนี้ยังจับไม่ได้อีกคนนึงนะคะพนักงานสอบสวนยังไม่มีความเห็นค่ะเดี๋ยวจะต้องขอให้ทางด้านศาลอนุมัติมาว่าจะประกันหรือไม่อย่างไรนะคะส่วนอีกคนหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังเร่งหาหลักฐานพยานต่างๆเพื่อนำไปสู่การจับกุมก็น่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้นะคะแต่เท่าที่ทราบมานี่มีคนไปถามแม่ออฟกับยีนเหมือนกันนะว่ารู้สึกยังไงเนี่ยลูกโดนจับไปแล้วก็วลีเด็ดเหมือนเดิมค่ะว่าลูกเป็นคนดีอยู่
ครับ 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 ครับ
บอกว่าเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยแม่ด่ายังร้องไห้เลยไม่น่าจะไปฆ่าใครเขาได้แต่ตอนนี้ลูกโดนจับไปแล้วนะคะ
ครับ โอ้ ครับอ้าวสิ่งที่ยีนนี้เขาบอกว่าก็น้องผู้
ไปแทงเขาก่อนนะ
ลงมือแทงก่อนนะครับนี่นะแต่ที่เขารับสารภาพตอนแรก บอกว่าเมากระท่อมสุดท้ายนะครับก็คือมาไปหาเรื่องไปท้าทายไปด่าคนอื่นเอ้าในเมื่อน้องผู้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเอ๊ะมาเจอมาด่าเขาเลยเขาก็กลัวสิครับนี่
อืม โอ้เป็นเราก็กลัวนะ
นะครับเป็นเขาไปกลัวนะน้องก็ต้องมาชกเขาก่อนเขาก็ต้องแทงใช่ไหมน้องเขาตายไปแล้วทำไงครับนี่นะ
อืม
คนที่ไม่ตายพูดอะไรก็ได้ละครับโอ้
อืม
สังคมไทยมันอยู่ยากนะครับ
คุณสุวิทย์คะ
นี่นะฮะ
ร้อนไหมคะ
ครับ ตอนนี้ร้อนตอนแรกก็เย็นๆอยู่ครับพออ่านข่าวนี้มันร้อนแล้วครับนี่นะ
ร้อนเงินนะคะตอนเนี้ย
โอ้ อันนั้นร้อนทุกวันนี่นะ
ค่ะ
ร้อนเงินแหละครับเนี่ยสำหรับคนที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับหรือในระบบก็ดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาล
เออร้อนเลยอะ ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินนะครับหลังจากที่มาเป็นนายกก็มอบให้กับผู้เกี่ยวข้องในพิจารณาครับปัญหาในประเทศไทยเยอะอย่างที่รายงานข่าวอยู่ใช่ไหมครับปัญหาความยากจนปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเรื่องของยาเสพติดปัญหาเรื่องของผู้มีอิทธิพลไปจัดระเบียบสังคมโดยเฉพาะมูลเหตุในการก่อปัญหาที่ว่านี้เกิดจากการชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นก็คือว่าเป็นหนี้
อืม เรื่องเงินน่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ออกมาแจ้งแล้วครับ เรื่องนโยบายดังกล่าวนะครับมันจะนำไปสู่บูรณาการในการแก้ปัญหาหนี้เพราะฉะนั้นเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เป็นการชี้แจงของกระทรวงมหาดไทยเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้เป็นด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพสามารถแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนหรือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากหนี้นอกระบบได้ทันทีครับท่านบอกว่าสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอทุกนายอำเภอครับ ตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบรายงานให้ทราบด้วยครับ ตั้งแต่วันที่1นี้ธันวาคมเป็นต้นไปท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ถ้าท่านอยากจะปรึกษาเรื่องของการแก้หนี้ทำยังไงครับเอาเข้าไปที่เว็บไซต์ไงครับ
ทำไงคะ เออ
โผล่อยู่หน้าจอนี่ครับเอามีโทรศัพท์มือถือไหมครับมีโทรศัพท์มือถือสแกนแล้วก็ถ่ายไว้เลยแล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับหรือไปที่สายด่วนก็ได้1567ได้ตลอด24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการดังกล่าวเพื่อที่จะมีการลดนะครับเกี่ยวกับปัญหาสังคมไทยที่มันเกิดปัญหารุนแรงอยู่แบบนี้มาตรการไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามนะครับคนที่ปล่อยกู้นอกระบบอย่างนี้ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงมหาดไทยรัฐบาลนะครับหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่นะ
เอา สแกนไป
เป็นเรื่องดีๆกันครับ
ดีจังเลยค่ะถูกจุดเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าก็นำมาสู่การทวงแบบโหดๆแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมเหมือนกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะ คุณสุวิทย์ถามจริงๆ กระซิบเลยนะคะ
ครับ
นายกนี่มีสิทธิ์จะโยกย้ายตำรวจไหมคะ
โอ้ นายกนะครับไม่มีสิทธิ์ละครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งถึงเป็นประธานกตร.ก็จริง
อ๋อ
แต่นายกนะครับถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนะครับผู้ที่บอกว่ามีสิทธิ์โยกย้ายก็คือว่าอยู่ในกันเองครับคณะกรรมการกตร.
อ้าวเป็นเรื่องละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูรายละเอียดกันค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
แวะไปดูเสียแป้งนิดนึงอยู่ไหนก็ไม่รู้
ครับ เออ
30 กว่าวันแล้วผ่านมาค่ะ 16 วันที่ปิดเทือกเขาบรรทัด
อืมครับ
3 จังหวัดมา
เออ
ก็ยังไม่เจอตัวเสียแป้งค่ะนี่ปิดอย่างนี้เลย
อื
อากาศก็ปิดค่ะตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองทหารก็ยังหากันอยู่พลิกแผ่นดินแผ่นฟ้าหาเสียแป้งกันนะคะ3จังหวัดนี้คือพัทลุงตรังและสตูลอากาศเป็นอย่างนี้คุณสวิทย์
ม ครับ เออครับ อืมครับ
ฝนตกทุกวันนะคะเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มีข่าวด่วนค่ะ
อ๋อ
โรงพยาบาลนำตัวผู้กำกับสืบพัทลุงลงข่าวด่วนรีบไปเข้าโรงพยาบาลค่ะท่านเหนื่อยมากจริงๆมีอาการอิดโรยเนื่องจากว่านำชุดนี่ไปค้นหาเสียแป้งอยู่หลายวันและตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะคะเส้นทางตามนี้ค่ะแหล่งกำเนิดคณะเงาะป่า
อืม เออครับ
ตามน้ำตกคลานหม่อมจุ้ยแล้วก็เดินอยู่อย่างนี้คุณสุวิทย์
อืม
3จังหวัดค่ะจนทำให้พันตำรวจเอกยศวรรณกระจ่างวงท่านผู้กำกับสืบพัทลุงท่านหมดแรงไม่ไหวแล้วค่ะนำตัวออกมาจากป่าก่อนเพราะท่านไปปิดล้อมบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจนเหนื่อยไม่มีการได้พักเลยค่ะเนี่ยท่านก็ใส่หัวท่านก็บอกว่าเหนื่อยจริงๆ
อื มครับ ครับ อา
อ่อนล้ามากน็อกไปเลยค่ะทางลูกน้องโอ้โหดูเจ้าหน้าที่สืบนี่ก็
อื มครับ
แต่งตัวสืบเต็มที่แล้วค่ะพยายามที่จะไปไล่ล่ากันอยู่ทั้งหมดนี่ตั้งแต่เสียแป้งหนีออกมา31วันค่ะ16วันที่ทำงานกันทั้งวันทั้งคืน
เออ เออครับ อา
อากาศก็แปรปรวนแล้วอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงหลับนอนไม่เป็นเวลาเลยค่ะเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเมื่อวานนี้นะคะแต่ยังมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปทำหน้าที่แทนค่ะก็ถือว่าเป็นการทำงานแบบเต็มกำลังกันละค่ะถึงแม้ว่าเบื้องต้น
อืมครับ อื ม เออครับ อื ม
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเสียแป้งอยู่ตรงไหนนะคะแต่ใครป่วยใครเจ็บใครโดนผีหลอกแตนต่อยทากกัดก็ลงมาก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อย้ไปกันใหม่ค่ะโอ้นี่เป็นกำลังใจให้นะคะเอาใจช่วยยังไม่เจอเลยอะ
เออครับ โอ เอออา อืมนะ ดูข่าวสารด้านการบ้านการเมืองนะครับตามที่พาดหัวข่าวเอาไว้ นายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับต้องเรียนว่าทำงานนะครับไม่มีไม่หยุดไม่หย่อนคุณเนชาว่างไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
แต่นะครับอันนั้นเชิงเศรษฐกิจแต่เป็นปัญหาเรื่องของการเมืองนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อสัก3วันที่ผ่านมามีการประชุมสสพรรคเพื่อไทย เนี่ยนะคุณเศรษฐาก็ไปร่วมประชุมด้วยนะครับปรากฏว่าข่าวสารเล็ดลอดออกมาบอกว่า นะครับคุณเศรษฐานั้นไปพูดในที่ประชุมกับบรรดาสส บอกว่านะครับนี่สสบางท่าน ได้มีการนะครับนี่นะ เสนอฝากตำแหน่งผู้กำกับครับ
อ
ให้ผู้กำกับโยก๋ย้าย
อ ตั๋วเพื่อไทย
ผู้กำกับใหม่กลุ่มผู้กำกับใหม่นะครับเป็นผู้กำกับใหม่ ก็ตัวช้างแหละครับแบบนี้นะ
ใช่
ตัวเพื่อไทยนะครับท่านก็บอกว่าเอ๊ะข่าวสารออกมาบอกว่าก็ขอประทานโทษด้วยนะครับบางคนก็ผิดหวังบางคนก็ไม่ผิดหวังก็อย่างนั้นมันมีเยอะว่าอย่างนั้นนะปรากฏว่าคำพูดหลุดออกมานี้มันเป็นข่าวสิครับวันนี้ พอเป็นข่าวนะครับเอาพี่ศรีวันนี้ไปยื่นแล้วครับแต่ผู้เกี่ยวข้องนี่นะไปเป็นนักร้องแล้วครับเอาผิดกับคุณเศรษฐา
นักร้อง
หรือแม้กระทั่งนักการเมืองโดยเฉพาะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเตรียมเชิญแล้วครับว่าที่ท่านนายกไปพูดนะครับมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรบ้าง ถ้ามันจริงนะครับมันก็ผิดกฎหมายท่านเป็นตำแหน่ง ประธานกตร.ก็จริงนะครับแต่ถือว่าเป็นการใช้อำนาจก้าวก่ายล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะซึ่งเป็นอดีตสสนะครับนี่นะแล้วก็อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าคำพูดของนายกเศรษฐานะครับนี่มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะว่าอะไรครับนี่ไปแทรกแซงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของตำรวจเขานะครับเนี่ยนะท่านก็บอกว่าโอ้ยคำพูดที่ว่านี้มันเป็นบทเปรียบเทียบอะไรครับมันเปรียบเทียบมันเหมือนกับใบเสร็จที่เกิดขึ้นแล้วท่านบอกว่าลาออกเถอะว่าอย่างนั้นนี่นะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามคุณเศรษฐาทันทีวันนี้ครับ
ท่านว่าไงคะ
เนี่ยที่จะไปชี้แจงกับกรรมาธิการนั่นเหรอท่านบอกว่าก็ได้ชี้แจงไปแล้วนี่ก่อนหน้านี้ ว่าไม่ได้มีการก้าวก่ายครับซึ่งถ้ามีการเรียกมาก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนส่วนที่มีหลายขายคนนะครับบอกว่าคำพูดที่ว่านี้เอาลาออกเถอะโดยเฉพาะท่านเสรีพิสุทธิ์นี่นะ
ท่านบอกงั้น
ท่านนายกทำไมครับก็มีแต่ยิ้มครับ
ตอบไหมตอบไหม
ก็ไม่ได้พูดอะไรครับ
อ๋อก็แน่นอนละค่ะนักร้องก็มีอาชีพร้องอยู่แล้วนะคะทั้งในสภาและนอกสภาค่ะในสภานี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านอยู่แล้วที่เขาจะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิโรจน์ค่ะตั้งคำถามเลยว่าเดี๋ยวเปิดสมัยประชุมเจอกันแน่อยากจะถามท่านนายกว่าใครเหรอที่ผิดหวังใครไม่สมหวังตำรวจคนไหนตั๋วเพื่อไทยมีจริงหรือเปล่าค่ะวิโรจน์
ครับ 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 ครับ
ลักขณาอดิศรค่ะสสบัญชีรายชื่อเป็นสสตัวตึงของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วท่านก็บอกว่าเรื่องที่ท่านเศรษฐาพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมคุณสุวิทย์
ครับ นะครับ
เดี๋ยวถ้าเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรเรื่องนี้จะต้องเป็นกระทู้ถามว่า 1 ใครเป็นคนขอท่านน่ะและท่านนายกยังพูดอีกว่ามีผิดหวังมากกว่าสมหวังใครอะใครสมหวังสมหวังกี่คน
ครับ ครับ
ฝากกันจริงใช่ไหมถ้าฝากจริงยอมรับตรงๆได้เลยอย่ามาบิดพลิ้วซึ่งท่านนายกหลุดปากพูดออกมาแล้วและอีกวันหนึ่งจะมาพูดเป็นอย่างอื่นเหมือนกับท่านสารภาพมาแล้วเหมือนใบเสร็จอย่างว่าค่ะซึ่งท่านนายกเศรษฐานี้ถ้าย้อนกลับไปตอนครั้งหาเสียงท่านบอกว่าท่านจะขจัดสังคมเส้นสายให้หมดให้สิ้นอ้าวถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ท่านต้องชี้แจงแล้วอย่าแก้ตัวอันนี้ท่านวิโรจน์พูดนะคะแล้วเรื่องแบบนี้ถ้าท่านนายกเอาสีข้างสีแล้วก็คงจะต้องอักเสบแน่นอนค่ะก็บอกว่าขอให้ท่านนายกพูดออกมาว่ามีใครอะไรกี่คนชี้แจงออกมาเรื่องนี้เป็นปัญหาของสังคมที่อยากจะถามส่วนท่านเสรีก็ยังพูดเลยนะคะบอกว่าท่านนายกอ่านรัฐธรรมนูญหรือไม่การแทรกแซงการทำงานของราชการหรือว่า
ครับ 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 ครับ
คนที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นราชการประจำนั้นถือว่าผิดกฎหมายนะคะแล้วเรื่องนี้บางท่านถึงขนาดพูดว่าถ้าท่านนายกจะถนัดเรื่องเศรษฐกิจก็อยากจะให้ตั้งเป็นเหมือนกับเป็นโฆษกของท่านนายกจะได้ไม่ต้องพูดอะไรที่มันอาจจะผิดพลาดแล้วก็เข้าตัวนะคะโอ้ยมีเสียงเยอะแยะเลยอะ
อ๋อครับ ครับ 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 ขออนุญาตเติมนะครับ
ค่ะ
เพื่อมันเป็นข้อเท็จจริงของสังคมนะครับเรื่องของการเสนอแต่งตั้งโยกย้ายนะครับโดยเฉพาะผู้กำกับนี่นะ มีการใช้ตั๋วเยอะครับนี่นะส่วนมากก็ทั่วประเทศแล้วครับไม่ว่าจะเป็นทุกสน.ทุกอำเภอแต่ถ้าเป็นเกรด
ค่ะ
A ในกรุงเทพมหานครนะครับมันต้องมีหลายปัจจัยด้วย
อืม
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือว่าตั๋วช้างครับมีไหม
มีไหม
นี่นะรุ่นใหญ่เลยครับนี่นะพลตำรวจเอกด้วยพลตำรวจเอกอธิบดีกรมตำรวจหรืออธิบดีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือนักการเมืองระดับใหญ่มีไหม
มีไหม
ตั๋วต่อมาคือตัวอะไรครับตั๋วนายใครดูแลใครนะครับนายต้องวิ่งเนี่ยนะอ้าวต่อไปทำไงครับตั๋วตามมาก็คือว่าตั๋วรุ่น
อืม อ๋อ
นักเรียนในร้อยรุ่นไหนรุ่นไหนโอ้โหตั๋วต่อไปครับใหญ่ที่สุดเลยคือตั๋วเงินครับ นี่นะสนไหนสสไหนนะครับเท่าไรเท่าไรอะไรนี่ผมพูดนะครับคือข้อเท็จจริงในสังคมไทยครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่นะเพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โอ้คนก็รู้ทั้งประเทศเพียงแต่ว่าผมย้ำเท่านั้นเองนี่คุณเดชานี่นะนี่ครับทำงานมาตลอดทั้งชีวิตโอ้ครับวิ่งกันตลอด
จริงเหรอคะ
วิ่งเหนื่อยที่สุดในชีวิตคือตำรวจครับ นี่นะเอาสรุปสั้นๆในฟังต่อไปครับ
อืม ออกกำลังกาย ค่ะ
เรื่องของปปส.อายัดทรัพย์สวอุปกิตเรียบร้อยปรากฏว่าโอ้โห
เยอะมาก
ทรัพย์สินเงินไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
600 ล้านบาทคุณเดชานี่นะ
อุ๊ยทำไมท่านรวยจังอะ
ก็เป็นข่าวมาตลอดนะครับสำหรับสวท่านนี้ครับ เนี่ยนะวันนี้ที่ทางด้านปปส.ครับ นี่ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนเลขาปปส.พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญครับ ได้พูดถึงเรื่องของการอายัดทรัพย์สินของนายอุปกิตปาจริยางกูลสวนะครับตอนนี้ท่านบอกว่ามีคำสั่งอายัดไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่15ที่ผ่านมา อายัดบัญชีธนาคารไป28บัญชีครับเป็นเงิน 30,000 ล้านครับ30,000 บาทครับ
อื
ขอประทานโทษขอแก้ขอตัวเลขนี่ครับ3ล้านบาทครับ
ม อืม
และเมื่อวานนี้อายัดที่ดินไปจำนวน29แปลงมูลค่า282ล้านบาทครับและก็ต่าง ทยอยยัดต่อเนื่องไปอีกครับเพราะว่าเราจะมีการสืบว่าทรัพย์สินรายการต่างๆอยู่ที่ไหนบ้างหากเป็นรถยนต์หรูจะต้องมีหารถให้เจอถึงจะดำเนินการครับนอกจากนี้นะครับท่านก็แจ้งออกมาว่ามีการอายัดทรัพย์สินนะครับที่เป็นเงินทองเจอเงินในต่างประเทศอีก600ล้านบาทสำหรับสวคนนี้ พูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองนะครับขอโปรยหวยฟังก่อนพรุ่งนี้ติดตามดูอย่าพลาดครับ นี่นะ ทางด้านปปป.นะครับจะมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินที่น่าสนใจที่สุดคือ
กี่บิ๊กคะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อบิ๊กตู่
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพรุ่งนี้ครับติดตามดู
บิ๊กป้อมด้วย เดี๋ยวกลับมานะคะเดี๋ยวดูว่าใครจะรวยไม่รวยพรุ่งนี้ได้รู้ค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงหน้ามีกลิ่นอายของงานลอยกระทงกันมาแล้ว
อ้า วดีครับ
ข่าวดีๆก็มีข่าวน่าตระหนกตกใจก็ยังมีอยู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
คุณสุวิทย์คะเดี๋ยวนี้คุณก็เท่นะ
อืมครับ ฮะ
แต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่บก.แต่เป็นผู้ประกาศรายจุดนะน่ารักเนาะ
<laughs>
แล้วก็ขี่รถเบนซ์มาวันละสีสองสีคุณคิดว่าคุณเท่ไหมคะถามจริง
ทำไมล่ะ <chuckles> <laughs> ไม่เท่อะไรหรอกโอ้ไม่มีหรอกเท่เหลือน้อย
อยากเท่ต้องอย่างนี้คุณสุวิทย์
อยากสิ
ขี่รถยังไงให้มันเท่ให้คนมองให้ตำรวจเรียกหาค่ะไปดูเลยค่ะมีไฟออกมาแป๊บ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 แบบนี้เท่ตรงเนี้ยโอ้โหคือรถกระบะแต่งโหลดใส่ลำโพงทาสีให้มันแป่นๆเลยนะ
อ้าว เอาเหรอทำไงอ่ะ เออ เออครับ เออ
อย่างนี้ค่ะแล้วก็โหลดแล้วมันยังไงเนี่ยมันจะต้องให้มันติดพื้นทำให้คนเขามองโอ้โหนี่มันมีประกายไฟด้วยนะ
อื มครับ เออครับ
อย่าหาทำกระบะท้ายไฟแลบแบบนี้นะคะตอนนี้ได้รับความสนใจมากในโลกโซเชียลค่ะคนเขาก็พูดถึงกันเยอะเขาก็ไม่ได้ชมแล้วค่ะเขาก็ด่ากันไฟแลบเหมือนท้ายรถกระบะนั่นแหละค่ะ
อื ม ครับ เออ เออ
ว่าจะบ้าเหรอขี่กันไปยังไงอ่ะเดี๋ยวรถมันก็พังพอดีคนที่ขับตามท้ายมาเขาบอกว่าเฮ้ยถนนมันเป็นรอยขูดเลยนะ
อืมครับ อา
ถนนเป็นรอยดำบางคนก็บอกว่านี่ถ้าพี่ติดแก๊สหรือพี่มีน้ำมันรั่วนะโหได้เรื่องเลยนะเนี่ยเพราะมันมีไฟแป๊บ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 อย่างนี้
อืมครับ เออ
มันจะไม่ปลอดภัยหรือไม่แต่คนที่เขาทำเขาคิดว่าเท่ของเขาละค่ะเต็มที่เลยนี่คิดว่าดีก็ทำไปนะคะตอนนี้มีคนพูดถึงเยอะมากแล้วบอกว่าเนี่ยออกมาเยอะเลยที่สะพานใหม่ชลบุรีตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีชี้เป้าแบบนี้ค่ะ
อื ม เออ อ๋อ
เขตรับผิดชอบของสถานีตำรวจไหนเรียนเชิญไปดูเลยนะคะว่ามีการกระทำที่เท่ๆตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ช่วงลอยกระทงคงจะออกมาเยอะแล้วค่ะเพราะว่า
เออ
กลางวันมันไม่เห็นนี่เป็นลูกไฟแบบนี้กลางคืนมันถึงจะเท่ค่ะตอนนี้ก็เท่จริงนะคะตำรวจอยากเห็นบอกว่ามาเหอะอยากเจอนะคะเพราะว่าแหมก็ดูสิมีหลายสีมีหลายคันนี้สีขาวเมื่อกี้สีแดงแสดงว่าทำกันเป็นหมู่คณะเลยนะหูยขนาดนี้
อื ม เออครับ อืมเออ อืม นะ โอ้โฮ โอ้ครับ
คุณสุวิทย์ลองบ้างไหมเอารถเบนซ์ไปโหลดนะคะ
โอ้โฮใจไม่กล้าพอใจไม่ถึง
นี่โอ้ต้องเปิดเพลงด้วยไง
ใจไม่ถึงนะครับเออ
อ่ะนี
เออ ครับ
่
โอ้โฮไฟแลบด้วยเหรอ
ไหม มันเท่จนไฟแลบเลยนะคะโอ้โหนี่แลบออกมาโดนกล้องของคนที่ถ่ายข้างหลังเลยนี่อีกคันนึงอ่ะ
เออครับ โอ้ครับ ใจไม่ถึงพอโอ้โฮอ้าว
ไม่ได้หรอกต้องลองแล้วแหละ แต่มันผิดกฎหมายนะคะตอนนี้ตำรวจเรียกตัวแก๊งกระบะมาดำเนินคดีต่อไป
คุณ ครับ เออ เออ
อย่างนี้ก็มีเลยนะ
เออใช่ครับนี่นะความสุขของเขานะครับแต่ผิดกฎหมายที่ว่านี้
ผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
คุณเลชานะครับเข้าพาไปแบบวัยรุ่นแต่ผมรุ่นใหญ่นะครับแบบสวนี่ก็ต้องไปพาไปแบบสว
ไปไหน อย่าบอกนะไปลอยกระทง
จะไปลอยกระทงนะครับเตรียมชุดด้วยชุดไทยครับอย่างที่เห็นภาพอยู่ตรงนี้เขาใส่กันไปแล้วครับนี่นะ
โอ้ ย
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับตอนนี้บรรยากาศโอ้โหไม่ต้องห่วงครับประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟสุโขทัยนะครับจัดมาแล้วตั้งแต่วันที่18ก็จะจบวันที่27วันจริงแล้วครับวันจันทร์หน้า ภาพที่เห็นอยู่นี้อัตราแลกเบี้ยนะครับเอาเงินพดด้วงสมัยก่อนเหรอสุโขทัยเป็นราชธานี700
โถ
ปีที่ผ่านมาเอาจำลองมาเลยครับใช้เงินใช้ทองยังไงบ้างเอาตังไปแลกเงินเอาเงินสดไปแลกพดด้วงแล้วก็ผู้ที่ไปชมงานท่านผู้ชมดูภาพข่าวกันแล้วกันครับนี่นะแต่งชุดไทยครับจะเป็นไทยแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเอาใส่ไปแล้วก็ไปยืนถ่ายรูป
สวยอ่ะ เขินเขิน แหมมันได้นะ
ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้โอ้ยมันเหมาะเหลือเกินครับสำหรับฉากด้านหลังกับการแต่งตัวแบบนี้ความสุขนะครับคนที่ไปเนี่ยนะไม่พอเท่านั้นเองครับพ่อค้าแม่ค้าวันนี้รวมกันแต่งชุดไทยหมดเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงเราด้วยนะครับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นวันจริงวันที่
เออ
27 นี้นะครับก็คงจะรุ่งเรืองเพราะอะไรครับสุโขทัยเป็นราชธานีเมื่อก่อนนะครับก็รุ่งเรืองนางนพมาศก็จะได้เห็นอยู่ตรงนี้แสงสีเสียงอย่างเงี้ยการแสดงตำนานท้าวศรีจุฬาลักษณ์นี่นะจุดพลุสว่างไสวเป็นเอกลักษณ์ที่ทางททท.สนับสนุนทุกปีนะครับว่านี่คือต้นกำเนิดของประเทศไทยในการลอยกระทงก็ที่นี่แหละครับ
สวยจังเลยใช้เงินพดด้วงได้เหรอคะ
สวยครับ ได้
โอ้แล้วเงินดิจิตอลเมื่อไหร่จะได้ใช้ไม่รู้ค่ะ
ครับไปใช้แบบโบราณ โอ้
ได้ไหม
โหครับรอ
อืม
หมดเวลาพอดี
น่ารักนะคุณสุวิทย์
วันนี้เราจะลาด้วยภาพข่าวสบายๆตาบ้างเมื่อสักครู่นี้ครับ
เอาไปลอยกระทงต่อ
อ้าวไปเผาเทียนเล่นไฟลอยกระทงนะครับที่สุโขทัยเตรียมชุดไทยไปด้วยหลากหลายลีลาดูภาพข่าวเผื่อท่านจะได้แอพพลายตามนี่นะ
เกียมแล้วค่ะตอนนี้
ครับพรุ่งนี้พบกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์